วันนี้ก็มีความสุขมากๆที่สุดเลยครับอยากอยากขอบคุณทุกคนด้วยครับสำหรับโปรเจกต์ต่างๆด้วยครับที่แบบทุกคนทำให้เลยถ้าผมมีเวลาว่างก็อยากจะไปตามเก็บให้หมดเลยครับ <laughs> ขอบคุณนะครับที่ทำให้แล้วก็คอยแบบ support ผมตลอดเลยขอบคุณมากๆเลยครับแล้วก็ถ้ามี คอนเสิร์ตอีกก็อยากให้ทุกคนมานะครับ อยากให้มีเหมือนกันครับแต่ว่าไม่รู้ก็คงจะอีกนานแหละครับแต่ว่า ก็คงสักวันหนึ่งแหละครับก็ต้องมีแหละ ทุกคนอย่าเพิ่งหนีผมไปไหนนะต้องอยู่ด้วยกันก่อนนะครับ โอเคสัญญาแล้วนะ สัญญาครับ ราชมังเหรอครับโอ้โห โหใหญ่เกินไปอะครับขนาดวันนี้ผมก็เกรงตัวแข็งแล้วว่าราชมัง ใหญ่มาก ครับ ก็ ขอโทษที่เมื่อกี้ให้รอนานด้วยนะครับก็ไป เราได้เสมอขอบคุณครับก็เดี๋ยวก็จะ เข้าช่วง benefit แล้วนะครับแล้วก็ไปถ่ายรูปกันครับ มาแชร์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  辛苦了，不辛苦啊，很有意思。今天我很幸福ครับ谢谢你们来看นะครับ ครับ很可爱哦，你你们也很可爱ครับ比我更可爱น่ารักกว่าผมอีก最可爱อันนั้นทุกคนแล้วแหละไม่ใช่ผมอ่ะน่ารักที่สุดเลย อืม ครับก็เรายังมีเวลาให้คุยกันอีกประมาณสิบนาทีครับ เย้ ทุกคนมีอะไรอยากคุยกับผมไหมครับ โอ้ย โอ้ย เหนื่อยเพราะว่าเสียงนี้ดังสุดครับเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมก็ มันแบบ ก็เหนื่อยนิดหน่อยนะครับทั้งที่แบบว่าที่ซ้อมมาที่ผ่านมาด้วยก็ซ้อมเต็มที่มากๆก็เหนื่อยเหมือนกันครับวันนี้ก็เหนื่อยนิดหน่อยแต่ว่าจริงๆไม่ได้เหนื่อยเท่าที่คิดตอนแรกนึกว่าจะเหนื่อยกว่านี้ด้วยครับแต่แบบวันนี้มันเหนื่อยมันก็แต่มันก็ happy มากๆเลย อืม ขอบคุณครับ
อืมเสียงกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
ไม่อยากนั่งอ่ะไม่ไหว นั่งตรงนี้ได้ไหม ไม่ตรง ครับ โอ้ยยังไม่ยังไม่รู้เลยครับ ยังไม่รู้เลยครับ ขอบคุณครับภูมิใจผมก็ภูมิใจในตัวเองเหมือนกันครับ ภูมิใจมากเลย แบบ ไม่โอ้ผมมีเก้าอี้ให้ ขอบคุณครับ จริงๆนั่งตรงนี้ก็สบายนะครับ โอ้ ชุดนี้ก็ น่ารักน่ารักนะครับ จีบได้ไหม โอ้ย กดลงขาก็ยังไม่ถึงอยู่ดีครับ ผมว่าขาผมก็ไม่ได้สั้นขนาดนั้นนะขาก็ไม่ถึง จีบได้ไหม จีบเออ ก็ วันเกิดครับให้ให้จีบแล้วกัน ปีอื่นต้องไปถามเฮียนะครับ เฮียให้อยู่แล้วแหละ จีบติดไหม จีบติดไหมเหรอครับ ไม่รู้อ่ะ จีบไม่ติด จีบผมติดไหมไม่รู้แต่ว่าถ้าจีบเฮีย ไม่ติดหรอก ไม่เขินเหมือนกันนะครับ ครับ ไม่จีบติดเหรอไม่บอกครับ อืม ครับ ชอบเพลงไหนที่สุดโอ้ย วันนี้วันนี้ร้องเพลงไปเยอะมากเลยครับชอบเพลงไหนที่สุดถ้าผมเหรอครับจริงๆก็ อืมชอบเพลงนิวเหรอครับ จริงๆผมชอบทุกเพลงเลยอ่ะแบบแต่ละเพลงที่เลือกมาคือแบบ มัน มีความหมายมากๆแต่ว่าถ้าในเรื่องของโชว์ผมชอบ Angel Baby ที่สุดเลยครับ เพราะแบบมีปีกด้วยแล้วก็แบบ โหนสลิงขึ้นไปด้วย กลัวไหมนะครับ โห อย่าถามผมเลยครับไม่กลัวอยู่แล้ว ผมว่าชอบตอนแรกแบบนึกว่า อืมขึ้นไปจริงๆก็มองลงมาไม่ได้สูงขนาดนั้นหรอกครับ โหนี่ให้ดูเหรอครับผมต้องบอกพี่ๆแล้วแหละครับ <laughs> ผมจะมีพี่ทีมงานคนนึงบอกว่าว่างๆไปโหนสลิงเล่นที่สตูได้นะครับเพราะว่าผมบอกพี่เขามันสนุก <laughs> ชอบครับชอบอยากโหนอีกอะจริงแบบถ้าบินไปได้ทั่วเลยก็จะดีครับ เดิน ครับ เดินก็ได้ เดินเดินไปตรงนี้อ๋อ ได้ เดี๋ยวเดินไปฝั่งโน้นด้วยครับ อ่าเดินไปตรงนี้ครับ ตรงนี้แล้วกัน ครับ นั่งไม่ขา นั่งขัดสมาธิก็ได้ครับ ครับ
อยากรู้ว่าน้องคุยอะไรอ่ะ
วันนี้สนุกไหมครับ มันยังงงๆแต่แบบ จริงๆก็ ไม่ผมไม่เคยมีคอนเสิร์ตแบบนี้จริงๆก็พลาดไปเยอะเลยอ่ะ มันตื่นเต้นแล้วมันก็แบบว่า <laughs> เกรง กลัวไปหมดเลย
ฝั่งนู้นมั่ง เดี๋ยวก็มานั่ง
ทุกคนสนุกก็โอเคนะครับ
ขอท่านี้ด้วยนะลูก เอ็นดูเด้
ครับ ขอ ขอหวยอุ้ยขอหวยนะครับ ขอหวย สองสี่เหรอวันนี้วันที่ยี่สิบสี่ครับ พรุ่งนี้ อืม สองห้าก็ได้ครับวันเกิดผม สองห้าครับ สองห้า สองห้าห้าสองครับอะไรก็ได้เลย ครับ
ปรากฏลืมมาฝั่งนี้
โอ้ไม่ได้ยินนะครับ
เดี๋ยวหมดเวลา
ล็อกเลขให้ด้วย
หลอกเลย
ไม่เป็นนะครับ ปกติไม่เคยซื้อหวยอ่ะ
อย่าลืมมาฝั่งนี้นะ
ครับเดี๋ยวก็ไปฝั่งนู้นด้วย ได้เลยครับ ฝั่งนี้ด้วย ครับเดี๋ยวไปตรงกลางด้วยนะ แล้วก็นั่งตรงนี้แล้วกันครับ ครับ เวลาสวรรค์เนี่ยอุ้ย ไม่ ไม่รู้จะตอบยังไงเลยครับ อืม ครับ เป็น โอ้ อืมกินอะไรทำไมน่ารักจังไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ถ้าเป็นเฮียนิวอุ้ย ไม่ได้เหมือนกันครับ ให้เป็นเฮียนิวเหรอ อืม Despacito เขินหน้าเวลาแบบเป็นเฮียแล้วเขินครับ ชอบไหมครับ ชอบ ครับ ผู้วิเศษนะครับ อ๋อ บอกไปแล้วครับ พูดไปเลย ครับ อืม ครับก็จริงๆอยากจะ อยากบอกทุกคนว่าแบบว่าจริงๆผมเครียดมากเลยนะครับจัดคอนเสิร์ตเนี้ยเพราะว่า เครียดทั้งเพราะว่ามันเป็นงานใหญ่แล้วก็งานครั้งแรกของผมด้วยแบบใหญ่มากๆแล้วก็มันผมต้องไปตรงกลางไหมครับ ไปตรงนี้อีกนิดนึงแล้วกันครับเครียดเพราะว่าแบบว่า เพราะมันร้องเพลงหลายภาษามากๆด้วยอ่ะแบบทั้งไทยจีนอังกฤษญี่ปุ่นเกาหลีสเปนด้วยภาษาที่แบบว่าไม่เคยร้องมาก่อนเลยจริงๆเครียดมากครับว่าแบบจะร้องได้ไหมและ Despacito ก็ร้องยากมากๆด้วยท้าทายมากครับก็แบบฟังแกะแล้วแกะอีกก็ร้องอะไรอ่ะ เพราะแบบแต่ภาษาแต่ผมชอบภาษาเขานะ แบบนี่อยากพูดสเปนได้ด้วยครับ เก่งมาก เนี่ยแบบมัน มัน feel good มากๆที่แบบว่าเราร้องได้อ่ะแล้วแบบผมก็เป็นคนชอบภาษาอยู่แล้วอ่ะ มากระลองอร่อยไหมเมื่อกี้อร่อยครับแบบ อยู่หลังเวทีทั้งโชว์ ครับ ทั้งโชว์ทั้งโชว์ไม่ได้กินอะไรเลยครับแล้วเมื่อกี้กินมากระลองก็แบบอยู่ท้องแล้วครับ ครับ ตรงนี้แล้วกัน นั่งไปทั่วเลยผมเนี่ย เห็นครับ จุฬามา จุโอ้ย จุฬามา จุจุฬาไม่มาหรอกครับจริงๆผมไม่ได้เจอ ผมไม่ได้เจอจุฬามาแบบว่านานแล้วนะครับแบบไม่ได้เจอ ใช่จะไม่ได้จะจะจำผมไม่ได้แล้วว่าไม่ได้เจอมาแบบเป็นอะไรนะครับ อ๋อ หน้าผมเหมือนจุฬาเหรอ อืม ครับ แล้วมีคนบอกว่าระวังหลัง ข้างหลังมีอะไรอ่ะพี่ก้าเหรอ
เหรอเหรอ นี่ได้ยินได้ยินพูดไหมคะ คือจะมาบอกว่าเอ่อหมดเวลาของคิวหนึ่งแล้วคิวสองก็ขึ้นแล้วค่ะ
อุ้ย
อะไรนะคะ
พูดอย่างนี้ด้วย คิวสองมาแล้วเหรอคะ
เธอเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะต้องมานั่ง run benefit กันนะคุณแต่ว่าเดี๋ยวจะต้องขอให้น้อง
ได้เลยครับ ได้ได้
เธอยกที่ให้ฉันแล้วนะ
นั่งก็ได้
<laughs> เดี๋ยวจะต้องให้น้องไปพักนิดนึงแล้วก็ให้น้องไปถ่ายรูปของขวัญที่พวกคุณให้มาก่อน ในระหว่างนี้ก็
อืม ได้ของขวัญ
อยู่กับดิฉันไปก่อน ได้ไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวขอวอร์มเสียงก่อน
ก็ได้อยู่นะพี่ก้า
How you feel
ได้ใครบอกไม่ได้ร้องได้พี่ก้าแอบร้องเพลง
ไม่บอกว่าได้ทำไมก้มหน้า
อันนี้ไม่จริงเหรอ
<laughs>
ครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวอืม
ก็ ครบเวลาแล้วก็เดี๋ยวให้น้องมาเดี๋ยวกลับขึ้นมาเจอกันมา
ครับ
เนาะ
เดี๋ยวมานะครับ
แล้ว bye bye ก่อนเพราะมีคนที่จะต้องแบบเอ่อ ให้คนดูแลแล้วก็ออกจากฮอแล้ว ให้พูดครั้ง ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายของวันนี้ จะบอกอะไรพวกเขาอีกทีหนึ่งคุณ
เดี๋ยวเราก็ต้องเจอกันอีกใช่ไหมอืม
เดี๋ยวเราก็ ถ้าเราได้เจอกันอีก
แต่เดี๋ยวก็ ไม่ได้ครับเราไม่ได้เพลงนี้เราไม่ได้ไม่ได้ขอลิขสิทธิ์มาครับ
เธอเธอมาร้องได้นะถ้าเธอกล้องลงหมด
เราไม่ได้
ไม่ได้กลัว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 อ่ะในในลองร้องเดี๋ยวพี่หยุดเองหนึ่งสองสาม
กลัวไม่เอาดิ ถ้าเราได้เจอกันดี
หยุด มันเกินเจ็ดไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
มันเกินเจ็ดไม่ได้ถ้าเราอยากฟังแบบเต็มๆเชิญค่ะมีอยู่
ต้องไปฟังใน YouTube นะครับ
ล้านวิวยัง
โอ้โห
ล้านวิวยัง
ยังไม่ถึงหรอก
อ่ะเปียโนกับล้านวิวไหนมาก่อนเธอว่า
เป็น นะเป็นโน
เธอนุนิวพูดเล่นนะที่บอกว่าชอบเปียโนตัวนี้จัง
อ๋อ อ๋อ
เนาะอ่ะ อันนี้พูดยังอ่ะ โอ้ข้างหลังโบกโบกใหญ่แล้วอ่ะ ไหนลองเล่าซิอ่ะลองพูดสุดท้ายเอาเป็นนาทีสุดท้าย
ครับ สุดท้าย ครับก็อืมแต่เดี๋ยวผมก็กลับมาเจอทุกคนอีกครับแต่ว่าก็ แต่ตอนนั้นก็คงอาจจะไม่ได้ถือไมค์พูดแบบนี้นะครับตอนนั้นก็คงเพียงแค่แบบแชร์แชร์ถ่ายรูปครับก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ขอบคุณเรื่องที่ทุกคนเอาของแบบซื้อของขวัญมาให้ผมเลยครับก็ ขอบคุณนะครับที่แบบว่า ยอมเสียสละเวลาชีวิต การทำงานเสียสละ ทรัพย์สิน <laughs> มาแบบมาซื้อของให้ผมด้วยเยอะมากๆเลยครับก็ ขอบคุณนะครับโอ้ยเกรงใจครับไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับก็ วันนี้ก็ ดีใจที่ทุกคนมีความสุขนะครับผมก็มีความสุขมากๆแล้วก็หวังว่าหลังจากนี้ก็ทุกคนก็จะอยู่ผมไปให้นานที่สุดเลยนะครับแล้วก็ไปหาผมบ่อยๆด้วยนะครับงานต่างๆเลย ครับแล้วทุกคนเลยนะเดี๋ยวมานะครับ
ขอเสียงกรี๊ดครั้งสุดท้ายให้NuNewหน่อย อย่าหยุดอย่าหยุด อย่าหยุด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 คนเจ็บจะเข้าไปอย่าหยุดอย่าหยุด